ก็คือว่าตอนนี้ค่ะปกติเป็นคนที่ชอบแบบไปฉีดอยู่แล้ว แต่ว่าช่วงนี้คือไปฉีดที่อื่นแล้วมันไม่ลงอะค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าแก้มมันเริ่มหย่อนคล้อย แล้วก็ตรงหน้าผากค่ะ เริ่มมีริ้วรอยเพิ่มขึ้นค่ะ ก็คือจริงๆอะเพื่อนแนะนำมาค่ะ แล้วก็เราก็เข้าไปดูรีวิวแบบตามแฮชแท็กอะค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าแบบคุณหมอทำตาสวยด้วย แล้วก็เป็นแบบเหมือนเขาเรียกว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญนะคะในการทำพวกเกี่ยวกับการฉีดหน้าหรือว่าดูแลผิวอะค่ะ คือจริงๆต้องบอกว่าประทับใจมาก เพราะว่าตอนที่ปรึกษาคุณหมออะค่ะ คือเราอะตั้งใจว่าเราจะมาฉีดกรามเพื่อให้แบบหน้าเราเล็กลงใช่ไหมคะ แต่ถ้าเป็นที่อื่นเนี่ยเขาก็จะฉีดให้เลยใช่ไหมคะ แต่ว่าคุณหมอเนี่ยให้คำแนะนำว่ากรามไม่ต้องฉีดแล้วนะ มันเล็กมากแล้วให้ดิฟกรอบหน้าแทนอะไรทำนองนี้ค่ะ คือคุณหมอเขาใส่ใจมากแล้วก็ดูแลปรับรูปหน้าโดยที่แบบให้มันเข้ากับเราจริงๆอะค่ะ พี่เคาน์เตอร์น่ารักมากก็คือดูแลดีมากค่ะ แบบให้คำปรึกษาดีมากๆเลย คือตอนแรกอะเราก็กังวลว่าของเราเนี่ยจะต้องฉีดตรงไหนยังไงบ้าง แล้วพี่เคาน์เตอร์ก็เป็นคนที่ให้ข้อมูลเบื้องต้นก่อนที่จะไปพบคุณหมอค่ะ แล้วก็บรรยากาศในคลินิกก็คือสะอาดสวยมากเลยค่ะ ทุกคนฉีดครบ 7 วันแล้วนะคะสำหรับ Botox หน้าผาก จะบอกว่าตอนฉีดอะคือไม่เจ็บเลย คุณหมอมือเบามาก นี่ให้ดูนะคะ อันนี้คือเลิกคิ้วสุดๆแล้วนะคะ ไม่มีริ้วรอยเลยปลื้มมากๆ เพราะว่าวันที่3มาก็เริ่มเห็นผลแล้ว พอวันที่5เนี่ยริ้วรอยหายแทบจะหมดแล้วค่ะ วันที่ 7 ก็คือหายหมดเกลี้ยงเลย แต่ว่าที่ชอบมากๆก็คือคิ้วตาอะไรปกติเลยนะคะ ก็คือยังทำหน้าตาได้ปกติ ไม่รู้สึกว่ามันตึงโบเกินไปนะคะ แต่ว่าริ้วรอยหายไปหมดเลยค่ะ อยากให้ทุกคนลองมาดูที่ Doctor Garn Clinic นะคะ บอกเลยว่าคุณหมอน่ารักมากๆ แล้วก็ดูแลดีมากๆค่ะ เชิญชวนทุกคนนะคะมาใช้บริการที่ Doctor Garn Clinic กันนะคะ